อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับทางด้านเหรียญกษาปณ์เกี่ยวกับเรื่องราคาเกี่ยวกับพศไหนที่มีราคาสูงหรือแม้แต่เหรียญ เอ็ม ที โอ เหรียญ Error Coin ครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆมาแบ่งปันความรู้ให้ทราบกัน คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่ง บอกได้เลยใครมีเหรียญสองบาทนะครับอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยวันนี้จะมาพูดถึงเหรียญสองบาทนะครับ สีทองของในหลวง รัชกาลที่เก้า ใครมีเหรียญสองบาทสีทองของในหลวงรัชกาลที่เก้าสังเกตอย่างที่ครูโด่งจะบอกนะครับ ราคา สามพัน ห้าพัน เนี่ยถึงแน่นอนเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเหรียญสองบาทสีทองของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจะผลิตออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนมาสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็สิบปีผลิตออกมานะครับปีแรกๆที่เป็นสีทองนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นี่ครับผม แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบหรือไม่ครับว่ามีการค้นพบค้นเจอ เหรียญสองบาท สีทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบ แล้วนะครับมีการค้นพบค้นเจอ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับมาอธิบาย เหรียญสองบาทต้องเป็นปีห้าหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับปีห้าหนึ่งขึ้นมาแต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นปีห้าศูนย์ เนี่ยเป็นปีห้าหนึ่งเนี่ย ปีห้าหนึ่งที่เป็นเนื้อ สีเงิน เนี่ยครับผม ปีห้าศูนย์เนี่ยจะเป็นสีเงินปีสุดท้าย พอมาปีห้าหนึ่งก็จะเป็นสี ทองแดง คาดว่าน่าจะมีเหล็กดิบที่เป็นเนื้อสีเงินนี่นะครับ หลุดปั๊มเข้ามา เนี่ยเนี่ย หลุดปั๊มเข้ามาหรืออาจจะมีเหรียญปีห้าหนึ่ง อาจจะมีเหรียญที่เป็นเนื้อทอง เหลืองแบบเนี้ยเนื้อสีทองเหลืองแบบเนี้ยหลุดปั๊มเข้ามาในปีห้าสิบทำให้มีการค้นพบค้นเจอเหรียญ ปีห้าสิบที่เป็นเนื้อสีทองเหลือง อีกครั้งนะครับมีการค้นพบค้นเจอเหรียญปีห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบที่เป็นเนื้อ ทองเหลือง นี่ครับผมเพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้มีราคาสูงใครใครลองสังเกตดูนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญ ทองเหลือง เหรียญทองเหลืองนะครับเหรียญทองเหลืองที่เป็นปีห้าสิบวิธีการตรวจสอบก็คือใช้แม่เหล็กดูดแม่เหล็กต้องดูดไม่ติดนะครับ แม่เหล็กต้องดูดไม่ติดนี่คือเรื่องราวที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยนะครับก็ สามพัน ห้าพัน เนี่ยถึงแน่นอนอยู่แล้ว เหรียญ เนื้อทองเหลืองแต่เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เนื้อทองเหลืองแต่เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับลองลองดูถ้ามีแล้วขายใครไม่ได้ติดต่อครูโด่งมา วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.